นำทีมโดย ท่านรองปรัชญาดวงดี
ดี
T4459
ขอเสียงปรบมือให้กับณเดชน์ด้วยค่ะ
ขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
ครับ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 
โอ้โห ป.4 มีณเดชน์มาด้วยอ่ะ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางใน
โอ้โหนี่มาเต็มที่เลย
เครื่องเสียงอย่ากลั่นแกล้งนะคะเครื่องเสียงอย่ากลั่นแกล้งอ่ะจัดแถวค่ะจัดแถว โอ้โห กรุณาเขมวพุงด้วยนะคะใครอยู่แถวหน้านะคะ
มาในพิธีกรมาเปิดตัวนะพี่
ชุด Lady Pink ค่ะ Lady
อ่ะพี่เอกพี่เอก
ทั้งหมดตรง
นะ
ขมวพงปฏิบัติ เราห้ามหายใจจนกว่าการแสดงจะเสร็จสิ้นลงนะคะ ไปเล
สวัสดีจ้าทุกท่าน
ย
วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า
โอ้ข้างล่างเต้นได้ด้วยนะคะ ข้างล่างเต้นตามเลยนะจ๊ะ
เอา ย่ำเท้าจ้า
เอาย่ำเท้าจ้า
อ่ะขอไฟหน่อยขอไฟหน่อย
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป
ฮะ ฮะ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  ลุกลุกแป้วลุกลุกโอ้โอ้โอ้
กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา
นี่ถ้าคนหน้าอยู่กลางทำผิดนี่ผิดหมดเลยนะ
หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปร
คนหน้ากดดันนะคนกลางนะกดดันนะ โอ้โอ้โอ้
อ่ะข้างล่างออกมาทำตามได้เลยค่ะ
โอ้ โอ้
มาเลยครับ
โอ้ โอ
ออกมาเลยครับ
้
เชิญเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอา
ถ้าโบกแท็กซี่ฮะพี่น้อง
ยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ สะบัดแขนโบก
เฮ้ย เตี้ยเตี้ยตูดสุดยอดเลยเตี้ย
โอ้
โบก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 
สังเกตนะคะเนี่ยโอ้
ตูดพิธีกรนะคะตูดพิธีกรนะสุดยอดเลยค่ะ
ลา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 
ลาลา
ลา
ลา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 
ลา
ตาน่ารักอ่ะ
ท่าต่อไปท่ารีดผ้า
รีดผ้าค่ะ
จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอว
โอ้โหแสดงว่าท่านรองนี่รีดบ่อยนะ
ซ้าย
โอ้ท่านรองนี่
คะทำเหมือนมากเลยอ่ะ
มากเลยนะคะ
เหมือนมากเลยน้องเปีย
โอ้ โอ้
บิดบิดบิด
มีหน้าล่ะใส่เสื้อเรียบมาทั้งวันเลย
บิดบิดบิด
ที่แท้ก็รีดผ้าเองนะคะ
ลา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 
ใครรีดไม่เป็นมาปรึกษาท่านรองปรัชญาได้นะคะ
ลาลาลา
ลาโอ้ ซะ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  เดี๋ยวพี่หมีถามว่าเป็นอะไร
ต่อไป
ต่อไป
ท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่น
ปั่นเสือหมอบ ไปซื้อ ไปซื้อ
ซ้าย
ปาท่องโก๋ให้ภรรยาที่บ้าน
ปั่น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 
ยกสูงสูงหน่อยสูงสูงหน่อย
ปั่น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 ลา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 
ลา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 
ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้
อันนี้ค่ะขอบคุณนะคะที่ข้าขอบคุณ
ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจาก
ขอบคุณแรงๆหน่อยค่ะขอบคุณแรงๆหน่อย ขอบคุณแรงๆหน่อย
ที26
โอ้
โอ้มีคนให้จังหวะด้วย
ขอเชิญคนที่รักสุขภาพของเรา ชะชะ
โอ้ยจบฉีก
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้
จบฉีก
ชะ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 
ซ้อมอยู่ค่ะ
โอ้ยป.4 สุดยอด
เตี้ยเตี้ยเยอะไปเตี้ย โอ้ย
เอามีการมาโบก